วันนี้เรามาร้านอะไรคะ
ร้านหอนี่
ค่ะไปเราไปเลือกขนมปังกันก่อน เราต้องเข้าทางนี้ค่ะ เข้าไปเลยค่ะ เข้าไปเลย ไปเลยค่ะ ใช้มือค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราใช้ใช้แอลกอฮอล์ค่ะ เราแวะมาซื้ออาหารเช้านะคะ ก่อนไปเที่ยวกันค่ะ
อยากเอาน้ำ
มีอะไรน่าสนใจบ้าง
เอาน้ำ
เราจะเอาโดนัทดีกว่า ที่เอาฟอสฟอสโดนัทไหมหรือว่าเอาน้ำเส้นโดนัทแล้วก็เป็น simple โดนัทค่ะ แล้วก็น้ำส้มคั้นสดนะคะ แล้วก็เป็น เอ่อลาเต้เย็น ค่ะ ลาเต้เย็นค่ะ ค่ะ ร้านนี้เราทานกันประจำตั้งแต่หนูที สองสาม ขวบเลยค่ะ จนเขาขยายร้านมาหลายสาขาแล้วค่ะ ใครเป็นสายขนมปังแนะนำให้ลองดูนะคะ ได้แล้วค่ะ เราก็ไปกินในรถค่ะ มาถ่ายกับป้ายหน่อยเลย ถ่ายตรงนี้นิดนึง เย้ บ๊ายบาย วันนี้เราจะพามาเที่ยวกันที่ ChulFarm นะคะ เป็นส่วนหนึ่งของ SansiriBackyard อยู่กลางเมืองเลยค่ะ หรือจะเข้าทางสุขุมวิท เจ็ดสิบเอ็ด ก็ได้ เป็นพื้นที่สีเขียวใจกลางกรุงค่ะ
Sansiri backyard. Let's go inside now. This is the flower. So pretty. This tree, I want it. So pretty. Oh wow.
เข้ามาบรรยากาศสดชื่นมากๆเลยนะคะ ต้นไม้เยอะมากเลย ยิ่งช่วงนี้ฝนตกสดต้นไม้ยิ่งสดชื่นค่ะ
Wow, mushrooms. Look at them. Oh. Can I touch it? Oh my gosh, so wobbly. Oh my gosh.
ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอามาไฟมาลูก
มันน่ารักจัง
เดี๋ยวเรากำลังจะไปดูไก่กันนะคะ ตอนนี้เราก็เดินผ่านแปลงใบเตยคือแบบหอมมาก ไปดูกุ๊กกุ๊กค่ะ อ่าครับดูกุ๊กกุ๊กค่ะ
จะได้ให้เก็บไข่เหรอ Here is the egg hatching and hand feeding, but today we, but we can't feed yet, and we can't like get the, like the, what do you say, like eggs.
แต่เราสามารถพาเด็กๆดูจากกรงด้านนอกได้นะคะ แล้วก็จะมีพี่ๆพนักงานมาป้อนอาหารให้เราดูจากด้านในค่ะ
Wow, look at them! You can't see chicks yet. So maybe they don't have newborn chickens. Chicks. Look at the water they eat. They fill it in like, like thing that it's shaped like an egg. Here you can buy these cheese. These things, and look at these little, like, little oranges. I ate one before and it's like so sour. This one. These are banana trees. These are banana flowers.
You know what it is?
<laughs> It's like the flower of the banana tree.
ตรงไหน banana
Oh no,
ตรงไหน banana
go. I think, yeah, right there, right there, but look, <laughs> there are bees. Let's go and get bees.
เด็กๆเขาก็จะสนุกมากเลย
More bees
ค่ะได้ดูต้นไม้ใบไม้มีคำถามเพิ่มขึ้นมากมาย
and more flowers.
เป็นการสร้างเสริมประสบการณ์ชีวิตนะคะ ที่นี่เปิดตั้งแต่ แปดโมงเช้านะคะ พามาวิ่งออกกำลังกายตอนเช้าได้ ตอนนี้เดินมารอบนี้ก็อาจจะเกือบกิโลแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะไปดูข้างหน้ามีอะไร บ่อปลา ว้าว
Look, there's a scarecrow there. With his hat on.
เป็ดหน้าแดง หน้าแดงจริงด้วยอ่ะ
หนูทีเรียกว่าเป็ดหน้าแดง หน้าแดงจริงๆด้วยค่ะ
ตอนนี้เขายังงดกิจกรรมนะคะ แล้วก็มาดูได้นอกริมนอกค่ะ ยังไม่มี feeding ใดๆ
ไปด้วย Daddy <laughs> แล้วก็ดันมันทำอะไรวะตัวใหญ่มากเลยสองสามสี่ห้าหกตัวตัวใหญ่ป่ะ Look at this green one. I
อันนี้มา ม่าก็ไม่แน่ใจนะคะว่าคือต้นอะไร
so different from the other. Maybe it's like it's like still a bit.
ตรงนี้มีแปลงผักบุ้งนิดนึงให้เด็กๆดูนะคะ ถ้ามันโตแล้วเขาก็จะเก็บไปขายที่ด้านหน้าค่ะ วันนี้อากาศดีมากๆเลยนะคะเนื่องจากเมื่อคืนฝนตกค่ะ
เซค่ะเซ
แล้วก็อากาศสดชื่นมากๆ
หอมเตยมาก นี่ขนาดใส่แมสอยู่นะ ยังได้กลิ่นเตยเลยแบบหอม
Did I hit like?
อ่ะ
Oh my god, Daddy.
อะไร
Look, that's like, what do you say? Oh my god.
ตรงนั้นมีกอบัวอยู่เล็กๆอยู่กอ หนึ่งนะคะ
I almost done picking up.
หนูทีสนใจมาก
แคนตาลูปปะน่าจะแคนตาลูปเมลอน
รอบๆก็มีบ้านคนแล้วก็มีตึกคอนโดเต็มไปหมดนะคะ เพราะว่าตรงนี้คือใจกลางกรุงเทพจริงๆ ถือว่าเป็นพื้นที่สีเขียวที่ใช้พักผ่อน แล้วก็ไม่มีค่าเข้านะคะ สามารถเข้ามาเดินเล่นได้ฟรีๆเลยค่ะอันนี้พี่พนักงานเขากำลังให้อาหารเป็ดกันอยู่ค่ะ ถ้ามาจังหวะพอดีก็จะได้ดูการให้อาหารเป็ดด้วยนะคะทาง ChulFarm ก็จะมีการเก็บผลิตภัณฑ์ไข่ไก่ไข่เป็ดไปขายนะคะ หน้าร้านเปิดจำหน่ายตั้งแต่ เก้าโมงค่ะ สามารถซื้อไปรับประทานกันได้ที่บ้านค่ะ แล้วก็จะมีผักสลัดหลากหลายชนิดให้เลือกซื้อกลับบ้านไปด้วยค่ะ
โอ้ butterfly
ตัวนี้ poisonous ไหม หนูหล่นแล้วกันมัน poisonous
ไม่มี poison หรอก
ไม่มัน poisonous นะ นกกินเข้าไปมันคืออ้วกออกมา
อันเนี้ยนะ
ใช่ มันมีผีเสื้อที่ ถ้าถ้า colorful แปลว่า poisonous ถ้าไม่ colorful แปลว่าไม่ poisonous เหมือนทางไปแบบ ใช่ มันเป็นแบบ ถ้าหนูจำไม่ผิดนะมันมันเป็นอย่างคุณนายตุ่น
ไม่ไม่น่า
แบบสูงมากๆ
ขากลับสามารถเลือกช็อปผลิตภัณฑ์ของ ChulFarm ได้นะคะ เปิดตั้งแต่ เก้าโมงเช้าค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณ SansiriBackyard และ ChulFarm มากเลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe like และแชร์นะคะ บ๊ายบายค่ะ